Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
มื้อนี้สิมาอวดพี่น้องจักหน่อยนี่นะ ไปเก็บมาได้ค่ะ อยากอวดพี่น้องว่า SL ได้ผักมาจักชนิดเนาะผักตามธรรมชาติหาอยู่หากินของฟรีเนาะมันมีปีละเที่ยพี่น้อง พวกเจ้าลองมาทายเบิ่งข่อยได้ผักอีหยังมาแน่พี่น้อง ผักป่าตามธรรมชาติ ผักทะเล ขึ้นนำชายฝั่งชายทะเลเนาะค่ะนี่เนาะโอ้บ่แม่นทุกอย่างเด้อค่ะ ชนิดนี้อันขึ้นอยู่นำฮั้วนำสวนนำข้างทางเนาะค่ะ พี่น้องเนาะขึ้นเป็นเคี้ยไปลวกรึสิแกงรึสิผัดได้เบิดค่ะ พี่น้องค่ะ แต่ละชนิดก็รสชาติแตกต่างกันไปเนาะค่ะ มีขมแน่มีมันมีคือผักบุ้งก็มีคือรสชาติคือปักแตงกวาก็มีเนาะหลากหลายชนิด นี่อีกก็ชนิดหนึ่งเนาะเก็บมาอย่างละหน่อย อันนี้คล้ายๆผักกระสังอาจจะรสชาติก็คือบักแตงกวาเนาะคือผักแว่นเนาะนี่ ผู้ลางคนอาจสิเอิ้นผักอีหยังกะล่ะ <laughs> บ่ฮู้แล้วแต่ผู้ถนัดเรียกเนาะค่ะหลายๆจนล้นอันล้นถาดค่ะ นี่อีกก็ชนิดหนึ่งนี่ค่ะแล้วก็นี่ก็ผักอิหยังผักติ้ว อันนี้ก็ผักทะเลเนาะผักกาดทะเลเนาะอันนี้ก็ผักทะเลขึ้นชายทะเลเนาะค่ะมีจักอย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดปะนับไหมนับไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ถาดนี่มีเจ็ดชนิดเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิผัดกินเนาะแต่ว่าสิบ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปกินเนาะบ่ได้เฮ็ดคลิปกินโดนแล้วล่ะกะละมังนี่มีผักหยังแน่ค่ะพี่น้อง อันสิบอกว่าอันนี่ก็คือต้นหยังพี่น้อง เขาเอิ้นกระเทียมโทนบ่กระเทียมฮื้อต้นคล้ายๆต้นโพเนาะอันนี้ก็คือทุกคนเอิ้นว่ากระเทียมป่าเนาะค่ะ นี่ก็กินมันก็สิออกกุยช่ายกุยช่ายเนาะ กินกึ่งกระเทียมกินต้นกุยช่ายเนาะ มีทั้งดอกทั้งใบ นี่คนละชนิดเด้อค่ะพี่น้องเห็นบ่เนาะ นี่ อันนี้ตูมอยู่ยังบ่ทันได้ใหญ่ดีมันบ่ทันยาวก็เลยเก็บได้มาซ้ำนี้แหละมื้อนี้เนาะอันนี้ออกดอกบานแล้วค่ะนะ ก็เก็บมาซ้ำนี้นะ มัน ไปเก็บผักหลายอย่างนะพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ไกลบ้านก็เลยได้มาอย่างละบางอย่างก็ได้หลายเติบบางอย่างก็ได้หน่อยเนาะนี่แหละเอาไว้ข้างในดีนะมันหลายๆพี่น้องเอ้ย ย้านพี่น้องบ่เห็นก็แยกแยะไปเบิดล่ะ ฮะ ว่าทีนี้มาเบิ่งอันนี้ นี่คือผักกูด ผักกูดหอมผักกูดเลยค่ะพี่น้องคะนี่ก็เก็บได้มาซ้ำนี่ แล้วก็ อันนี้ก็คือ ผักตำนินอีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะเห็นบ่สีมันสิออกม่วงๆเนาะค่ะพี่น้องคะเนาะอันนี้เขาเสียไปเฮ็ดเหล้าเฮ็ดเบียร์เนาะ แต่ว่าอันนี้กินแซ่บกินนัวค่ะ ชนิดนี้สิ คันลวกจิ้มป่นจิ้มแจ่ว กินกับ น้ำพริกคือกับผักชนิดนี้มันก็ สิมีรสขมน้อยๆนะ แต่ว่าก็แซ่บขมมันนะคะ ชนิดนี้เนาะ อันนี้บ่ขมเด้อค่ะ อันนี้ก็บ่ขมนะคะอันนี้กินดิบก็ได้กิน ต้มกินผัดก็ได้เนาะโอ้ยเอาหญ้ามานำพี่น้องเนาะ บัดทีนี้เฮามาเรียนเบิ่งบัดทีนี้เห็นชัดกันบ่เห็นชัดกันแล้วเนาะ ผู้ลางคนบ่ฮู้ผักกูด ผักกูดมันมีคู่เหมือนเนาะนี่ค่ะเบิ่งดีๆ ไซส์ค่ะ เขาไซส์ขอด นี่เห็นบ่ก้านเขาใส ใสปิ้ว เด็ดมาแล้วมันก็สิเป็นทรงนี้เนาะ บ่มีน้ำนมดอกค่ะนี่ เอาดูชัดๆดูชัดๆเด้อพี่น้อง เฮ็ดแอวบ่พิถีพิถันต้องฮอดบ้านแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้ากันลุยเลยค่ะแยกแยะผัก เพราะว่าเราต้องเฝ้าล้างลวกไว้เนาะค่ะบางชนิดเนาะบางชนิดก็สิเก็บไว้สดไว้ผัดไว้เลยจังซี่นะนี่ ให้ดูชัดๆมันก็สิมีต้น เดี๋ยวเอาต้นที่มันแก่ๆมานำนี่นี่เห็นบ่นี่สำหรับใบมันแก่ๆเบิ่งให้ดีค่ะในใบมัน เบิ่งกันชัดๆสำหรับคนที่ยังบ่เคยเก็บบ่เคยกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละเป็นช่วงนี้แหละนี่ นี่หม่องขอดหม่องใบมันขอดๆเด้อค่ะพี่น้องเบิ่ง นี่ เบิ่งดีๆ เอาเรียนรู้ไปเนาะค่ะพวกFC ที่อยู่เมืองนอกเมืองนาที่อยากหาเก็บผักป่ากินเนาะค่ะ ไปศึกษาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บ เนาะ ผักต่อไปเฮาสิเอาหยัง เอาผักขมทะเลนี่แหละเนาะ นี่ อันนี้ได้มากกะละมังนึงอันนี้สิลวกตีฟิตไว้นำแน่แล้วก็สิเอา ไว้ ผัดนำเนาะให้ลวก ผักคัดออกบ่เบิดค่ะมันผสมผสานกัน นี่อีกกะละมังหนึ่งลวกแล้วก็บ่ได้หลายดอกค่ะได้จักสองถุงหน่อยนึงแหละเนาะ นี่ อันนี้ก็ขึ้นเป็นกอเป็นเหง้าอยู่นำทะเลแล้วไปเก็บให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะก็ไปเบิ่งคลิปเก็บได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คลิปนี้จะรีวิวผักทั้งเบิดให้พี่น้องเบิ่งว่ามีกี่ชนิด มาทายกันเบิ่งว่าเอเอลได้จักชนิดที่กลับบ้านมาเนาะค่ะพี่น้องปลาน้ำบ่นี่ สุดยอดผักขมทะเลเนาะ แซ่บนัวขั้นตอนต่อไปเอ้ย ทุกคนนิยมผักคะน้าของฟรีคะน้าทะเลมาแล้ว ดอกของเขานี่เวลาบานนี่หอมหอมเด้อพี่น้องหอมหุย ปานว่าได้ใส่น้ำหอมหมดแล้วเนาะพี่น้องปานน้ำบ่ขยับเข้ามาอีกนิดกะทิมาไกลๆให้พี่น้องเบิ่งนำแน่โอ้กะละมังมีเท่าไรใส่ บ่พอใส่พี่น้องเอ้ยนี่ว่าสิบ่เก็บมาหลายกับกะละมังหนึ่งก็สิเดี๋ยวแบ่งผัดแน่เนาะ เดี๋ยวปอกแล้วก็สิเรียกเดี๋ยว บ่ถึงกะมังเนาะเฮาก็สิปอกเอาใบแก่มันออกเนาะเฮาก็สิเอาแต่อ่อนๆอวบๆมันนั่นเนาะ ว่านำบ่ นี่ เดี๋ยวก็หักเอากิ่งเอาก้านมันมาเนี่ยนี่เดี๋ยวก็สิปอกจังซี่ล่ะพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ ปอกออกมาลอกมัน นี่ นี่เห็นบ่ ลอกออกมา ใบมันแก่เฮาก็สิลอกออกเนาะนี่มันก็สิหวานเนาะนี่เห็นบ่ค่ะ นี่ เห็นบ่ เฮาก็สิเอาแต่ใบอ่อนมันไว้นี่เห็นบ่ คันใบแก่เฮาก็สิบ่เอาไว้เนาะอันนี้อ่อนอยู่เฮาก็ค่อยหักเนาะเดี๋ยวไปผัดกับพี่น้อง นี่เห็นบ่ ลอกแล้วมันก็เป็นจังซี่ แต่ผักคะน้าไทยเฮาก็ยังลอกเนาะ บ่ซั้นมันก็สิเหนียว ก้านเนาะค่ะพี่น้องนี่ล่ะประมาณนี่ล่ะหนึ่งเอาถาดนั่นตอนแรกนับได้เท่าไหร่ล่ะพี่น้อง ลอกให้พี่น้องเบิ่ง เอาถอยหลังถอยหลังถอยหลังจับจับ เอา นี่เอาทำนี่บ่พี่น้อง มันสุดยอดเลยเนาะเฮ้ยของป่าล้วนๆของจากธรรมชาติปลอดสารพิษค่ะพี่น้องค่ะดีใจหลาย น้ำลายไหลละแค่ได้เก็บกับน้ำลายไหลแล้วสิไปเฮ็ดกินกันเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายกินให้พี่น้องเบิ่งดอกเนาะ เดี๋ยว อยู่ ถาดนี่มันมีเกล็ดแล้วเนาะเอากระเทียมกับ กระเทียมโทนใส่ไปนำกันนี่ 7 แล้ว 8 9 10 11 12 13 13ค่ะพี่น้องเอ้ย13ชนิด เคยเห็นบ่เก็บผัก มันสุดยอดเลยนะดีใจหลายเนาะมันตาไปไกลมันก็เลยเห็นผักหลายชนิดไปเก็บมาพร้อมกันโลดเนาะค่ะ ต่างจังหวัดไปเก็บมาค่ะพี่น้องค่ะ13ชนิดผัก เฮ็ดจังได๋สิได้ภาพงามๆเนาะนี่เนาะเอาจังซี่บ่พี่น้อง เต็มจอบ่พี่น้อง มันสุดยอดความงามเลยเด้ผักกูด แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ได้กินของฟรีของป่าเนาะค่ะเอาละไปเลยเด้อพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้แต๋วไลฟ์สไตล์เดนมาร์กนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขกินแล้ว บำรุงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องของมันธรรมชาติเนาะค่ะ บ่ได้ปลูกเองค่ะหาเก็บกินเอานำป่านี่แหละ